เฮ้ยพี่หนูเจอผีหนูเจอผี
ช่วยก่อนเล็งเล็งเล็ง
เออเออ
โดนไหมเนี่ยไม่โดนเราต้องยิงระยะใกล้เราต้องยิงระยะใกล้ เฮ้ยหมีมัน เอาละครับก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่มีเกิบทุกท่านนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่กับพี่ก้อง SMC สวัสดี
สวัสดีทำไมหนูไม่มีหมา
พี่มีหมาด้วยเหรอเฮ้ยสวัสดีเจ้าบ๊อบ
อ๋อนี่ไงตัวนี้ของหนู
แล้วหมาพี่ชื่อบ๊อบหมาทุกคนชื่ออะไรอ่ะ
บ๊อบ
หมาพี่ชื่อบ๊อบ
หมาหนูชื่อบ๊อบ
หมาพี่ต่างหากชื่อบ๊อบ
หมาผมก็ชื่อบ๊อบ
ไม่หมาพี่ชื่อบ๊อบเนี่ยดูดิ BOB เนี่ยบ๊อบ
หนูก็ BOB บ๊อบ
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะ ไปโอ้โห
เออ โคตรลั่น
เสียงอย่างดังเลยเฮ้ยมีปืนพกด้วยทุกคน
บ๊อบหายพี่บ๊อบหาย
บ๊อบไปไหนบ๊อบพยายามจะวิ่งมาหาบ๊อบอ๋อบ๊อบตกใจเสียงปืนเฮ้ยเดี๋ยวทำไมบ๊อบมันเอาหน้าทิ่มเขา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่าเรา
เราต้องไปกับบ๊อบเหรอ
ใช่เราต้องไปกับบ๊อบเราไปตรงจุดนี้ก่อนไหมตรงที่มันเป็นซากปรักหักพัง
อ๋อเห็นแล้ว
ทุกคนตามมาใกล้ๆนะแถวนี้ได้ข่าวว่ามันมีหมียักษ์ชุกชุมมากเลยตามนายพรานมาแล้วคุณจะรอด
อ้า
โอ้ยมามา
ไอ้นายพราน
ทิศอีมันน่าจะอยู่ทางนี้นะ
บ๊อบมันเกะกะมากเลยมันวิ่งสเปะสปะ
ใช่ไอ้บ๊อบมันล่าเริงมากเลย
เมื่อกี้มีอะไรอยู่ในรูนี้ด้วยแหละ
น่าเป็นรูกระต่ายหรือเปล่าถ้าจะดูจากสภาพแล้วเราต้องค่อยๆย่องนะถ้าเกิดเราจะล่าสัตว์ทั้งทีเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเราจะวิ่งธรรมดาไม่ได้เราต้องย่องไปด้วย
ไอหัวหน้าหน่วยไปไหนแล้วอะ
หัวหน้าหน่วยอยู่นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร มีเสียงด้วยเหรอ
ได้ยินเหมือนใครอะไรมันหมุนหมุนฟิบฟิบฟิบแน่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 
ไหนไหนเฮ้ยเฮ้ยพี่ได้ยินเหมือนกันมันบอกว่าหูเราได้ยินอะไรสักอย่าง พี่ว่าพี่รู้แล้วล่ะว่ามันคือเสียงอะไร
ไอ้บ๊อบ
เสียงไอ้บ๊อบพี่ว่าเสียงไอ้บ๊อบเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
ไอ้บ๊อบ
<laughs>
ไอ้บ๊อบ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเหมือนพี่เห็นอะไรบางอย่างเมื่อกี้นี้
เฮ้ยพี่หนูเจอผีหนูเจอผี หมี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 
โอ้ด้านหน้านะครับ
ต้องย่องไปเราต้องย่องไป
มีหมีนะครับผมเราต้องค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องไปปฏิบัติการของเราให้พี่ฟอร์มไปทางซ้ายพี่ไปทางขวาไอ้มาร์คไปตรงกลางมาร์คต้องเข้าไปล่อหมีให้หมีกินมาร์คแล้วเราก็ค่อยยิง
บ๊อบลุยบ๊อบไป
เฮ้ยสั่งบ๊อบลุยยังไงอะกดอะไรอะมาร์ค อะไรอะไร
ใครมากันหนู
<laughs> ช่วยก่อนเล็งเล็งเล็ง
เออ
โดนไหมเนี่ยไม่โดนเราต้องยิงระยะใกล้เราต้องยิงระยะใกล้ เฮ้ยหมีมัน
One shot
พี่เห็นหมีกระเด็นไปเลยเมื่อกี้
ทำไมเมื่อกี้ไม่ตามแผ นกันถามจริง
โอ้ย โอ้ยหมาป่าหมาป่า
มา เดี๋ยว
หมาป่า หมาป่า
อุ้ยอุ้ยหมาป่ากระเด็น
หมาป่ากระเด็นเลย
หนูถามคำหนึ่งได้ไหมบ๊อบนี่มีประโยชน์ไหม
ว่า <laughs> เฮ้ยเราสั่งบ๊อบให้ไปกัดได้ไหมอ่ะอ๋อมันสั่งให้หาได้เนี่ย search เนี่ยอ๋อด้านขวาเรามันมีค่าสถานะด้วยนะเราต้องไปหาที่แคมป์ปะ
เรา ผมหิวน้ำว่ะพี่
เราต้องไปหาแหล่งน้ำแล้วล่ะ
เจอน้ำว่ะเจอน้ำแล้ว
ไหนอะ
อ๋อ นี่ไงน้ำเนี่ยมีกระบอกน้ำให้เนี่ย water เนี่ยกดเมาส์กลาง
กดเมาส์กลาง
อ๋อ
อ๋อ
ขออึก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 ก่อนละกันอร่อยไงพี่ฟังน้ำอร่อยเปล่า
นี่ไง กินน้ำก่อน
เฮ้ยเรานี่เหมือนนักเดินทางเหมือนกันนะ
เอาแล้วเราเติมน้ำยังไงอะ
นั่นน่ะสิพี่คิดว่าน่าจะหมดแล้วหมดเลยหรือเปล่าอย่ากินเยอะนะ
น้ำคลองไม่น่ากินได้มั้งน้ำคลองอ่ะ
น้ำของ เรา
ไอ้บ๊อบเล่นนะ
<laughs> โอ้ว่ายต่อมแต้มต่อมแต้มเลยปั๊บ
อุ้ย อุ้ยพี่
อะไร
หนูเห็
เห็นอะไร
นไอ้หนวดอยู่ตรงหน้าหนูเนี่ย
โอ้โหแล้วมาส่องอะไรหน้าพี่เนี่ยไหนพี่ลองส่องบ้างดิ มันเป็นยังไงวะ พี่เห็น
อุ้ยพี่หนูก็เห็น
เห็นอะไร
หนูเห็นไอ้หนวดมีตา
ไอ้หนวดมีตาอะไรพี่ก็ใช้กล้องเหมือนกันเนี่ยไปเราไปกันเถอะเราต้องไปตรงจุดนะครับตอนนี้รู้สึกว่ามันใกล้จะมืดแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยผมเจอซากบ้านว่ะ
หนูเจอหมาป่า
ปล่อยมันไปก่อนมีซากบ้านด้วยเราต้องไปเก็บของใน
เฮ้ย
ซากบ้านนะฮะเฮ้ยหมาป่าไล่หมาไปช่วยหมาก่อน
เฮ้ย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 
ช่วยมาร์คช่วยมาร์คไอ้บ๊อบจัดการ
เออ เออ
ยิงมัน ไม่มีความแม่น
เออ
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ทำไม
เออ
ทำไม ตอนเล็งมันซูมไกลอย่างวะ
ตายแล้วตายแล้ว
นั่นเนี่ย
<laughs> เราฆ่าหมาป่าได้2ตัวนี่คืออาหารอัญชาโอ๊ะ
โอชะ
เฮ้ยตัวนี้มีปืนให้เก็บด้วย
พี่ทำไมผมมันไม่วิ่งอ่ะ
มาร์คเหนื่อยหรือเปล่าค่า stamina หมดหรือเปล่ามาร์คเป็นไรอ่ะ
เอา ทำไมมันไม่วิ่งอ่ะ
เดินเป็นพระเอกเลย
มันเดิน
<laughs> เดินเป็นพระเอกหนังเลย <laughs> อ๋อเราเปิดกระเป๋าแล้วเราจะดูของได้นี่มันจะมีกล่องด้วยพี่ฟองนี่แล้วก็มีของเนี่ยมีพวกไม้เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเราต้องมาเก็บตามซากบ้าน
อ๋อ
แล้วทำไมมันไม่วิ่งอ่ะทำไมพี่ไม่วิ่งอ่ะอ๋อพี่ว่าพี่น่าจะหนักว่ะต้องไม่วิ่งอ่ะ
อ๋ออ๋อมันหนักอ่ะ
ใช่โอ้ยพี่ต้องทิ้งว่ะน้ำหนักพี่เต็มมาก
ใช่ผมก็เต็ม
<laughs> โอ้ อ่ะพอเดินได้แล้วโอ้โหพี่แบกท่อนซุงมานี่เองพี่ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันหนักจังเลยโอ้เดินมาตั้งไกลใกล้จะมืดแล้วเราต้องหาของเพื่อที่จะเอาไปทำแคมป์ไฟแล้วก็ที่พักพิงของเราเฮ้ยพี่เจอตัวอะไรสักอย่างตัวนิ่มตัวนิ่ม
เฮ้ยหนู
พี่อยู่ไหนวะ
เนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พี่ฟองมาดูตัวนิ่มมันวิ่งกระจุกกระจุยยอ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 
ไอ้บ๊อบเข้าไปแล้วน่ะ
หนูยิงเหรอ
ไอ้บ๊อบ
<laughs>
ก็พามาวิ กระสุนทำไมเนี่ย
<laughs> ไปเราต้องค่อยๆย่อตายยังอ่ะ
ไปแล้ว
ตายแล้วพี่
เอ้าหมายิงตายเหรอ
ใช่
เออ
เฮ้ยไหนขอดูศพมันหน่อยมันเป็นตัวอะไรกันแน่
ตัวพังพร
ตัวนิ่มอ่ะ
เฮ้ยทำไมมา
ทำไมผมเด่นขนาดนั้นวะ
เฮ้ยตัวนิ่มจริงด้วยดูดิ เราได้เนื้อแล้ววันนี้เรากินเนื้อตัวนิ่มกัน
หนูว่าหนูอยากกินเนื้อบ๊อบอะตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันวิ่งไปมาเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย
ไอ้บ๊อบ
<laughs> มันอาจจะช่วยเราหาอาหารก็ได้นะ เฮ้ยเจอหมาป่าด้านหน้า ระวัง
อีกแล้วอีกแล
3 ตัว้เลย
ว
มาระวัง
เอออีกแล้วตายเยอะแน่เลยเออ
ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ตายตัวหนึ่ง
ช่วยกันหน่อยบ๊อบ
ไอ้บ๊อบไม่ช่วยอะไรเลยมาอีกตัวหนึ่ง
เออไอ้บ๊อบมาจับอะไรนะ
<laughs> ดูดิดูดิมันทำอะไรอ่ะไอ้บ๊อบ
มันกระดิกหางทำไมไอ้บ๊อบ
มันอาจจะเจอเพื่อนหมาป่าก็ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ๊อบ
เฮ้ยอะไรเสียงอะไรมีจระเข้ในน้ำเหรอ
ไอ้บ๊อบ
มันเสียง เหมือนเสียงน้ำอ่ะมีจระเข้เหรอโอ้โห
ไอ้บ๊อบว่ายน้ำมา
สะบัดขนเจือได้บ๊อบ
ไอ้บ๊อบเป็นหมาชั่ว
เฮ้ยตรงนี้มีโพรงด้วย เดินทะลุนี้ไปเราอาจจะเจอชนเผ่าก็ได้นะเฮ้ยหมาเก็บอะไรอ่ะ
ส่งท่านส่ง
เก็บอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
โคตรหนักเลย
โอ้
โคตรหนักเลยเฮ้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 ย
เฮ้ยอะไร
หมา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 พี่ฟองหลังไอ้บ๊อบนี่หว่า
เอ้าโอ้ ไอ้บ๊อบ
ไอ้บ๊อบ
เกะกะละลานตามาก
เฮ้ย
เฮ้ย
บ๊อบมันเห่าอะไรอะบ๊อบมันเห่าอะไรอะ
นั่นน่ะสิ
ไอ้มา
เนี่ย โอ้
มา
โอ้
บ๊อบมันเห่านี่เองหยิบปืนแล้ว บ๊อบมันเห่านี่เอง
อ๋อบ๊อบมันเห่าหมา
เฮ้ยบ๊อบมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
เพิ่งเคยเห็นมีประโยชน์ครั้งแรกเลย
ถ้าไอ้บ๊อบมันเห่านี่แสดงว่ามีพยานอันตรายเข้ามาใกล้เรา
โอ้เห่าและกระดิกหางอะนะตอนแรกนึกว่าเล่นด้วย
เฮ้ยเราต้องไปสร้างบ้านใกล้ๆน้ำเราเดินไปด้านหน้านี่เราอาจจะเจอน้ำก็ได้ไปเร็วทุกคน
เหมือนจะได้ยินเสียงรถอยู่นะ
มีเสียงรถด้วยเหรอ
เสียงรถหรือเสียงน้ำ
นี่คือป่าทึบอันโปร่งแจ้งเราเดินตามทางไปเราอาจจะเจอแม่น้ำ
พี่น้ำ
เฮ้ยเจอน้ำแล้ววิสร้างบ้านแถวนี้ก็น่าจะสวยเหมือนกันนะ
ว้าว ว้าวเจอแล้ว
อุ้ยสวยมาก เฮ้ยด้านหน้าเหมือนมีอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ยบ้าน
เหมือนมีบ้านด้วยเหมือนจะมีทางเดินนะด้านหน้าเอาละเดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้านะครับเพื่อที่จะไปสำรวจบ้าน
บ้าน
หลังใหญ่ที่เล็กมากนะครับผม
เออ อะไรวะ
เฮ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็น
เยอะว่ะ
ศูนย์เก็บน้ำอุ้ย
ว้าวซากปรักหักพัง
ไปปล้ นของนี่ปล้นของด้านในเรามีอะไรบ้างมีของด้วยโอ้โหมีแต่เศษไม้ซากไม้ทั้งนั้นเลยอ่ะเราต้องสร้างที่ตั้งแคมป์ก่อนใช้ท่อนซุงแล้วก็กิ่งไม้สร้างแล้วเหรอ
ผมสร้างได้ทุกอย่างเลยผมตัดไม้ไปเต็มกระเป๋าเลย
เฮ้ยนี่ตรงนี้หั
เอ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ตรงนี้ลงน้ำได้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นออกน้ำหันออกน้ำ
พี่ตรงนี้ลงน้ำได้
หันออกน้ำ
ออกน้ำหาออกน้ำ
หันออกน้ำเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้เหมือนได้ติดไอ้บ๊อบหรือเปล่า
เออ
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยมันอัปเกรดได้ด้วย
มันเหนือมองฟ้ามากเลย
ย่างเนื้อไหมพี่ย่างเนื้อไหมย่างเนื้อไหม
ย่างเนื้อย่างเนื้อก่อนย่างเนื้อก่อน
เออย่างเนื้อ
ว้าว
เออแล้วก็ใส่อะไรอะเนื้อ
ใส่เนื้อยังไงอะเราจะกินยังไงอะ
โอ้ยมันบอกว่าให้เอากิ่งไม้เสียบกับเนื้อ
อ๋อ
เออเดี๋ยวหนูเองหนูเองหนูเองหนูย่างเอง
หนูเอง วันนี้เราจะได้กินเนื้อฝีมือพี่ฟองใช่ไหมเฮ้ย
ต้องกด
นี่
เสียบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
แล้วรอมันสุกใช่ไหมพี่ฟองมีอีกชิ้นไหมเนี่ย
มัน
มี
3 คน 3 ชิ้น
หนูมี2 ชิ้นน่ะ
โอ้เฮ้ยเวลาเนื้อสุกมันก็เปลี่ยนสีด้วย
ว้าว
ขอหยิบกินก่อนละกัน โอ้เต็มเปี่ยมเลยอันเดียวก็ไอ้บ๊อบออกมาจากไฟไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบโดนย่างแล้วเหรอ
บ๊อบลมควัน บ๊อบหนาว บ๊อบหนาวเหลือเกิน
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม